สาวๆ เวลาจะต้องไปออกงานอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของชุดนะคะ
ใช่
ถ้าเรามีตังค์หน่อยเราก็ไปตัดไปซื้อ
ค่ะ
ตังค์น้อยลงมาหน่อยเราไปยืม อยากประหยัดเลยเนี่ย
อืม
ก็
ขอ
ขอเลย <laughs> ฉันขอเลยนะชุดนี้ น้องคนนี้สิคะเลิศนะคะ
อะฮะ
ตังค์อะไรก็ไม่ค่อยมีหรอกในงานเลี้ยงจบการศึกษารุ่นของเขา
ค่ะ
เขาได้ใส่ชุดราตรีเป็นแบรนด์ของดารา เออเอาเลือกเป็นอย่างนี้นะคะ
อื ม ค่ะ
น้องคนนี้เขาชื่อเจสสิก้าอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ แล้วดาราที่ให้ยืมชุดเนี่ยเขาชื่อจีนา โรดิเกรซนะคะเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้
ค่ะ
เด็กหญิงเจสสิก้าวัย สิบเจ็ด ปีนะคะทวิตข้อความไปหาดาราจีน่าบอกว่าหนูอยากจะขอยืมชุดสวยๆ ที่พี่จีน่าใส่ไปงานร่วมงานลูกโลกทองคำปีเนี้ยหนูจะเอาไปงานเลี้ยงจบการศึกษาหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งนางเอกจีน่าก็ตอบกลับมาว่า เฮ้ย พอดีไอชุดนั้นมันไม่อยู่แล้ว เปลี่ยนเป็นชุดราตรีสีดำแบรนด์นี้ไหม
ค่ะ
ชื่อ Badgley Mischka
ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยพี่ก็ใส่ไปร่วมงานลูกโลกทองคำปีก่อน แล้วก็ส่งชุดที่ว่านี้มาให้น้องเจสสิก้าที่บ้านเลยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แค่นั้นยังไม่พอคือหุ่นคนเรามันไม่เหมือนกันไง
ค่ะ
มันก็มีการแก้ไขดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยดาราจีน่าค่ะใจป้ำ
อือฮึ
ก็จ่ายเงินค่าตัดเย็บอะไรให้อีกต่างหากแล้วส่งคลิปวิดีโอมาด้วยนะ ให้กำลังใจน้องเจสสิก้าว่าขอให้หนูสนุกกับงานเลี้ยงจบการศึกษาแบบสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยนะคะลูก
ค่ะ อา
ทันทีได้ได้เห็นคลิปของดาราจีน่าค่ะเด็กหญิงเจสสิก้าร้องไห้เลยซาบซึ้งใจ
ค่ะ โอ๊ย ทำไมใจดีขนาดนี้